สอน After Effects แบบเร็วๆ การ Parent และ Null Object สมมุติว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยน transform ของ layer layer หนึ่งเนี่ย ให้เปลี่ยนแปลงไปตามกับอีก layer หนึ่ง เราจะทำยังไง วิธีที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ทำการเลือกทั้งหมดที่เราต้องการให้มันเปลี่ยนไปพร้อมกัน เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนค่า อย่างเช่นเรา keyframe มัน เสร็จแล้วเราก็ไปที่ หนึ่ง วินาที แล้วเราก็เลื่อนไปทางขวา แค่นี้มันก็ไปตามกันแล้วเห็นไหมมันได้แบบนี้ สมมุติณเวลาตรงกลางเนี่ย เราอยากจะให้มันล้อมันกระดกลงหน่อย เจอหลุม เราก็จะทำการแบบนี้ เราก็เลือกล้อสองอันข้างบน เสร็จแล้วเราก็กระดกลงมา มันก็จะได้ประมาณนี้ แต่ประเด็นคือเราอยากจะเปลี่ยน position ของรถอะเราไม่อยากจะเอารถเนี่ยให้มาตรงนี้แล้ว เราอยากเอามันมาลงข้างล่าง เราจะทำไงดี เราก็บอกโอเค เราก็เอามาทั้งแผงเนี่ย แล้วก็เลื่อนมันลง สิ่งที่น่าสนใจคือล้อเรามันอ่ามันวิ่งแปลกๆ มันไม่ตามรถ เราก็ต้องมานั่งแก้ keyframe ของล้อใหม่ ลบไป แล้วก็มานั่งทำให้มันกระดกใหม่ เลื่อนลงข้างล่าง จะเห็นว่าแค่นี้ก็ยังซับซ้อนแล้วเลย ถ้ามี keyframe มากกว่านี้ก็คงปวดหัวแน่นอน โดยเราเนี่ยจะแก้ปัญหาเนี่ยโดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า parenting การทำ parent เนี่ยก็คือการทำให้ layer layer หนึ่งเนี่ยเปลี่ยน transform ไปตามอีก layer layer หนึ่งไม่ว่าจะเป็น position scale หรือ rotation ซึ่งวิธีการทำเนี่ยมันง่ายมาก มาที่ panel layer ตรงนี้ จะเห็นมันจะมี parent and link อยู่ตรงนี้ ใครไม่มีเนี่ยสามารถคลิกขวาไปที่คอลัมน์มันก็จะมีคำว่า parent and link สามารถกดได้ ซึ่งเมื่อเรามาดูก็จะเห็นว่ามันชี้เป็นคำว่า none อยู่ ก็คือไม่ได้ตามใครทั้งสิ้น เมื่อเรากดลงไปก็จะเห็นว่ามันมี layer ของเราทั้งหมดเลย ยกเว้น layer ตัวเองที่กดไม่ได้ ซึ่งอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่จะบอกว่าเจ้าตัว layer เนี่ยจะให้ตามใคร อย่างเช่น ให้ตามรถของเราไป เมื่อเราทำการเลื่อนรถ ก็จะเห็นว่าล้อเราก็จะไปด้วย โดยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเลือกตรงนี้ก็ได้ เราสามารถกดสิ่งที่เรียกว่า pick whip ตรงนี้ได้ วิธีการใช้ก็กดค้างแล้วก็ดึงไปหา layer ที่เราต้องการให้มันตามไป อย่างเช่น body car มันก็จะเอาค่ามาใส่ตรงนี้ให้ เราสามารถเลือกหลาย layer พร้อมกันได้ โดยการกด Shift หรือ Ctrl ค้างแล้วก็คลิกไปที่ layer ที่ สอง ของเรา เสร็จแล้วเราก็ดึงมา เห็นว่าทั้งคู่ก็จะตามตัว body car ของเรา เราลองขยับรถดูก็จะเห็นว่าอ่ามันไปตามหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น position เอง anchor point เอง หรือแม้แต่ scale และ rotation มันก็ไปหมดนะคราวนี้รถเราจะวิ่งไปไหนก็ได้แล้ว สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัว Parent เนี่ย ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของค่าของ transform จะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยค่ามันยังดูปกติเนาะ โดยจากค่า position ของเราแกน x อยู่ตรงกลางทั้งคู่ มันก็เป็น เก้าร้อยหกสิบ แกน y จะต่างกันหน่อย ตรงนี้จะอยู่ข้างบนกว่า และตรงนี้จะอยู่ข้างล่างกว่า scale ข้างบนจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และข้างล่างจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวหนังสือสองตัวนี้ผมทำให้มันขนาดเท่ากัน แต่ว่าแค่ลดสเกลมา rotation เท่ากัน และ anchor point ก็เท่ากันคือ ศูนย์ ศูนย์ ถ้าผมทำการ parent เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เราลอง parent ไปดู สิ่งที่น่าสนใจก็คือจะเห็นว่า position ของเราค่ามันเปลี่ยน จาก เก้าร้อยหกสิบ ตัวนี้มันเป็น ศูนย์ และจาก เจ็ดร้อยยี่สิบ ตัวนี้มันเป็น สองร้อยหกสิบ สาเหตุก็คือสิ่งที่มันทำการ parent เนี่ย สิ่งที่มันทำก็คือมันจะไม่ได้อ้างอิงจากตัว composition ของเราแหละ แต่มันจะอ้างอิงจากตัวนี้ของเราต่างหาก ตัว parent มันจะดูว่าตัวเองเนี่ยอยู่ห่างหรืออะไรจากตัว parent ยังไงบ้าง โดยอ้างอิงจากจุด anchor point ของ parent นั่นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือเจ้าตัวชายหนึ่งเนี่ย แกน x อยู่ห่างจาก position ของ parent เนี่ยเป็น ศูนย์ และแกน y เนี่ยอยู่ห่างจาก position ของ parent เนี่ย สองร้อยหกสิบ เมื่อเราลองเปลี่ยนเป็น ศูนย์เนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันก็จะไปทับตัว parent Scale ก็เช่นเดียวกัน ยังค้างอยู่ที่ แปดสิบ เมื่อเราทำการ scale parent ขึ้นก็จะเห็นว่าทั้ง parent และชายเนี่ย มันยังตามกันไปอยู่ ในขณะที่ scale ของชายเนี่ยยังเท่าเดิม เพราะว่ามันทำงานเป็น scale ของชายอย่างเดียว ซึ่ง scale ของชายจริงๆเนี่ย มันก็จะอ้างอิงจากตัว parent ของมันอยู่แล้ว หรือพูดง่ายๆก็คือถ้าเรา scale เจ้าตัว parent เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ชายเนี่ยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง และถ้าเราบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชายเนี่ยก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ดังนั้นเราก็เห็นมันตามกัน แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสเกลของชายได้แบบอิสระ เช่นเดียวกับ rotation ก็จะเห็นว่าถ้าเราลองหมุน rotation ดู ชายจะหมุนตามไปด้วย โดยสิ่งที่มันอ้างอิงเนี่ย อย่างที่บอกไปมันจะอ้างอิงกับ anchor point ของ parent นั่นเอง ก็เห็นว่าเวลาชายหมุนมันก็จะหมุนตาม anchor point ของ parent แบบนี้ โดยที่ถ้าเราหมุนของชายเองเนี่ย มันก็จะหมุน anchor point ของตัวเอง หรือถ้าจะให้สรุปง่ายๆก็การทำ parent เนี่ย มันคือการเอาชายเนี่ย ปกติที่ยึด transform จากตัว composition เนี่ย เปลี่ยนเป็นยึด transform จากตัว parent ของเราแทนนั่นเอง เมื่อเรากลับมาดูที่รถเนี่ย เราลองเปลี่ยน position ของรถดู เปลี่ยนตำแหน่งไป เลื่อนไปทางขวา เราก็จะรถเลื่อน เสร็จแล้วเราบอกว่าเราอยากจะทำการ position ของล้อดู เราก็บอกว่าให้ล้อมันกระดกหน่อย แต่ว่าเราขอคีย์ตรงนี้ก่อน ให้มันเท่าเดิม เสร็จแล้วก็ทำล้อให้มันกระดก กระดกไปข้างบน ข้างล่าง โอเค ก็เห็นว่าตอนนี้รถเราก็วิ่งแบบปกติที่ล้อมันกระดกลง เสร็จแล้วเราบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนวิถีรถจังเลย เราจะทำยังไงดี เราก็แค่เปลี่ยนของตัวรถเท่านั้น เพราะว่าล้อเนี่ย ล้อเนี่ยมันตามรถไปอยู่แล้ว เราก็เลื่อนรถลงมา ก็จะเห็นว่าล้อมันก็กระดกเหมือนเดิม ไม่ได้แปลกประหลาดเหมือนตอนที่เราทำครั้งแรก หรือแม้แต่เราอยากจะให้รถเนี่ยมันหมุนด้วยตอนที่วิ่ง มันก็จะกระดกได้ถูกวิธี มันก็จะได้แบบนี้ คราวนี้มาต่อกันที่ว่าถ้าสมมติว่าเราบอกว่าชายทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมที่ Parent อยู่ จะเห็นว่าทุกอย่างมันเคลื่อนตาม Parent แต่สักวันหนึ่งเราบอกว่าเราไม่ต้องการ Parent แล้วอะเราต้องการลบมันออกเนี่ย แล้วเราจะทำการควบคุมมันยังไง สมมุติว่าทำเราทำการ keyframe ทั้งหมดเอาไว้เนี่ย แบบนี้ แล้วเราก็บอกว่าตอนนี้เราไม่ต้องการ Parent แล้วอะแต่อยากให้ชายเคลื่อนที่เหมือนเดิมอะเราลบ Parent ออกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น Parent ทั้งหมดของชายจะกลายเป็น none แล้วก็ animation ก็จะหายไปเลย เราจะทำยังไงดีล่ะ ที่ถ้าเราไม่ต้องการ Parent แล้วยังจะอยากจะให้มันเคลื่อนที่เหมือนเดิมอยู่ สิ่งที่เราสามารถใช้มันได้เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Null Object อยู่ หรือก็คือวัตถุว่างเปล่า ซึ่งเราจะใช้วัตถุนี้เนี่ยแหละ ในการทำงานโดยทั่วไปเลยที่เราต้องการอ้างอิงจุดต่างๆ ให้กับกลุ่มของ Object นั่นเอง วิธีการสร้างก็คลิกขวา New และ Null Object เราได้วัตถุที่มันก็มองไม่เห็น เพราะมันไม่มี แต่ว่ามันจะมี position ของเราให้ดู ซึ่งเมื่อทำการ render มันออกมาเนี่ย มันก็จะมองไม่เห็นอะไร เพราะมันเป็นวัตถุที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเราก็บอกว่าเอาทั้งหมดเนี่ยมาอ้างอิงไว้กับ Null Object นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะเลื่อน Null Object แทน และแน่นอนเวลามันหมุนเนี่ย มันจะไม่ได้หมุนตาม anchor point ของ Parent แต่มันจะหมุนตาม anchor point ของ Null Object แทน เมื่อเราทำการหมุนหรือ scale Null Object ก็จะเห็นว่าทั้งหมดมันออกมาจาก Null Object ไม่ได้อ้างอิงตามตัวตัวของ Parent แล้ว แล้วถ้าเราอยากจะให้ Null Object เนี่ยมันอยู่ที่ Parent เนี่ยเราจะทำยังไง อย่างแรกเลยเราก็ต้องล้างเจ้าตัวเนี้ยทั้งหมดก่อน ไม่ให้มันตาม เสร็จแล้วเราก็จะเลื่อน position ของ null object เนี่ยไปหา parent นั่นเอง สิ่งที่เราทำก็คือเปิด position ของ parent มา กด P ก็ได้ เสร็จแล้วก๊อปตัวเนี้ยมา แปะ โป๊ะ ก็จะเห็นว่า null object ไปอยู่ติดกับ position ของ parent เรียบร้อย ซึ่ง position ของ parent เนี่ยมันอ้างอิงตาม anchor point ของมันอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ใช้ position ของ parent ได้เลย เพื่อแทน anchor point หลังจากนั้นเราก็ทำการ parent ทั้งหมดไปกับกลุ่มของ null object ปั๊บ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้จุดตรงนี้ของ parent เนี่ยเป็นการอ้างอิงได้แล้ว ทิปเล็กน้อย สมมุติว่าเราบอกว่าเวลาเราลิงก์ parent เนี่ย เราอยากจะให้เจ้าตัวเนี่ยมันมาแปะที่เดียวกับ null object ตรงนี้เลย จะทำยังไง เมื่อกี้เราเสนอวิธีไปแล้วว่าเราก็ทำการเคลื่อนที่ position เนี่ยให้มันมาตรงกันก่อนถูกไหม แล้วเราก็ค่อยๆ parent แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการที่กด pick whip เสร็จแล้วมาที่ null จากนั้นกด shift ค้าง แล้วปล่อยเมาส์ ก็จะเห็นว่าเจ้าชายสองของเราเนี่ยมันจะเด้งมาตรง null object โดยอัตโนมัติ โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปในการสอนเรื่องของ parent นะครับแล้วก็ null object นะครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมนะครับจะสามารถนำไอเดียเนี่ยไปใช้ต่อยอดกับงานของตัวเองได้นะครับผมซึ่งมันก็เอาไปทำได้หลายอย่างเลย แล้วก็ตัว null object กับการ parent เนี่ยก็เอาไปใช้ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับในการควบคุมเรื่องของกล้องนะครับจากที่เราสอนไปในคลิปที่แล้ว โอเคครับก็คงต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมBaanMotion กันมานะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบนะครับสามารถกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับแล้วก็ข้างๆปุ่ม subscribe จะมีปุ่มกระดิ่งนะครับสามารถทำให้เป็นแบบกระดิ่งทึบนะครับมีขอบกระดิ่งขึ้นมานะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนจากเรานะครับเมื่อเราลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานั่นเองโอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชมมากๆนะครับก็ในตอนนี้เราก็ หมื่น Subscribe แล้วนะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะครับที่ทำให้เรามาได้ถึงขนาดนี้นะครับไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้นะครับผมโอเคก็ขอลากันไปก่อนแล้วนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับBaanMotionนะครับผมขอขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ